機動戦士 Gundam: Battle Operation 2。
จ้าจ้าหลุดไปหลุดไป ขอแต่งหุ่นเล่นแป๊บหนึ่ง เอาไอ้นี่ไปเล่นดีกว่า <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศเอาไอ้นี่ไปเล่นบ้าง ปืนดอกเดียวนัดเดียวหนึ่งนัดสั่งลา ยิงหนึ่งนัดแล้วแห้งเตรียมตัวตายได้เลย <laughs> หนึ่งนัดแล้วแห้งเตรียมตัวตายได้หลังจากยิง เดี๋ยวนะใส่ recharge เวล4ได้ไหมวะ อ๋อ recharge เวล4ได้ แต่ขาก็จะแตกเพราะว่าขามันต้องกินช่องอีกหนึ่งช่องตาย ใส่ recharge เวล4ลดไป6วินาที แต่ขาแตกง่ายก็ไม่เอา <laughs> ขอ play safe ขาตัวเองไว้ก่อน ไอ้เรื่องเล่นแล้วขาแตกนี่พี่ยกให้แค่พวกเปิดระบบเท่านั้นแหละ เปิดระบบแล้วขาแตกถือว่าอนุโลมให้ได้เว้ย โอเคแล้วก็เหลือโล่ติ่งน้อยๆไว้อันหนึ่ง <laughs> เพื่ออะไร ไปเรา ด้วยความรักและบ้าบอ <laughs> หยิบไอ้เหี้ยเนี่ยไปเนี่ยนะ ยิงทีแห้งเลย แล้วต้องยิงให้โดนด้วยยิงไม่โดนก็ชิบหายไวป่วง โคตรไป nerf เอาไป nerf แพ้พี่ก็ไปสนใจอีกว่าแรงกูขึ้นอีกแล้วเนี่ยกูจะลง <laughs> อะไรอยากเล่นแต่เล่นไม่ได้ไปซื้อเครื่องเกมดิครับ <laughs> แหม <laughs> อ๋อ easy แบบใช้ในน้ำเนี่ย <laughs> อ๋อไอท่าลอยเหนือน้ำแล้วพุ่งอะนะ มาจัดมา อย่าหลุดออกไปอีกเชียวนะมึงแม่ หลุดไปทีนี่เฮเลยอะ <laughs> อย่างนั้นเลยชื่ออะไรเป็นคนละขั้วเลยเฮ้ย
チーム編成に合わせて最終準備
นี่เรา ก่อนศึกจะอันดับไง โอเคกันแคนนอนแมสโปรดักมาหนึ่งคือโอเคได้เอาแม่งมีเพลด้วยเจ้าเพลแม่งบวกไม่เป็น ไอเพลไรเดอร์คอมเมดี้บอกเพลไรเดอร์คอมเมดี้ที่เล่นบวกแล้วบวกได้อะมีน้อยไง ไอคนเล่นบวกมันมีอยู่แล้วแหละแต่บวกได้อะมันอีกเรื่องหนึ่งเว้ย
戦場へ。
โอ้ยเพลมันจะอยู่รอดได้ขนาดไหน <laughs> กูกลัวเพลแตกก่อนชิบหายเพื่อน
出撃の時間だよ。気をつけていってらっしゃ
ไม่ต้องห่วง เรามาเพื่อเตรียมตัวตายอยู่แล้วตัวเนี้ย <laughs> เรามาเพื่อเตรียมตัวตาย
い。じゃあ作戦開始。
เอ๊ะเตรียมชาร์จปืน นี่คือปืนใหญ่ไฮ mega cannon โคตรมโน <laughs> มโนชิบหายอ่ะปืนกระบอกเนี่ย ของมโนแป๊บหนึ่ง มันคือ GN Bazooka เว้ย Satellite Cannon ก็จะได้ อ๋อ อักไกโอเค อักไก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  ไม่อยากยิงพลาดว่ะ ใครก็ได้ยิงมันไปทีหนึ่งดอกอ่ะ เดี๋ยวกูตาม อ๋อแซ่ฟาดอะไรอ่ะ
制圧したよ。
ไม่อยากพลาดไม่อยากยิงพลาด ถึงเราจะยิงไม่ค่อยพลาดอยู่แล้ว โป้ง7,000เน้นๆครึ่งหลอด แล้วเราก็ไม่เหลืออาวุธอะไรละ เหลือแต่ปืน <laughs> เหลือแต่ดาบ กับระเบิด ปุ้มระเบิด เอ้ย โอ้โหแซ่ถึงกูด้วย ไอ้ยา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 ว่าแล้ว <laughs> ระเบิดอีกแล้ว เรียบร้อยระเบิด โอ้โห สีทอง มึงจะ stealth ได้เหรอเนี่ย มึงสีทองขนาดนี้ โอ้ยตกใจหมด อ้าวปืนไม่มี <laughs> โคตรโคตรเศร้าอ่ะ ชีวิตแม่งอย่างเศร้าเลยปืนไม่มี easy เคาน์เตอร์โดนอยู่ โอ้ย easy แม่ง warp ด้วยนะ easy warp easy warp บอกกูเป็น new type เว้ย เดี๋ยวชิโร่เอามาดาเป็น new type ด้วยเหรอเนี่ย เข้ามาอีกแล้ว เข้ามาอีกแล้วแดงเข้ามาอีกแล้ว ต้องสักหนึ่งดอก หนึ่งดอกมาดิ ออกมา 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 ออกมานะ ด้วยรักจากใจเลยเนี่ยกระบอกเนี่ย <laughs> เอามาเพื่อตบหุ่นแดงโดยเฉพาะอยู่แล้ว
敵のモビルスーツを撃破。
แดงที่เข้าเหลืองไม่ได้ มันก็คือแดงที่ไม่มีวันชนะ โป้งหนึ่งดอกเน้นๆ ตายเลย <laughs> เฮ้ยไหนบอกมาโยนวะ เฮ้ยไหนมึงบอกปืนนี้มาโยน <laughs> ทีมมันเก่งอะนะ ถึงจะขาดพี่ซับไปก็นะ หนึ่งนัดสังหารครับหนึ่งนัดสังหาร โอ้ยกูนึกว่าจะปาระเบิดไม่โดนซะแล้ว เอ๋นี่มาบังระเบิดพอดี โอเคปืนเต็มละเตรียมชาร์จ <laughs> เฮ้ยอุปกรณ์ตรวจสุขภาพที่ไหนพี่ไม่ยิงขาแล้วพี่ยิงหัว <laughs> แต่งอีฟิแบบมีพื้นฐานคน stealth ที่สีทองอลาม <laughs> บอกให้รู้ว่ากูเนี่ย stealth นะกู stealth เทพมากเลย stealth แบบไม่มีใครเห็นเลยถึงกูจะแต่งสีทองก็ตามอย่างเงี้ย คนเกิดมาอีกแล้วอีฟิตนะมันบุกไปคนเดียวเฮ้ยมึงไม่ต้องตามไปเอเวอร์ซีเดี๋ยวมึงก็ตายหรอกมาโทษให้อีฟิตนะมันตายคนเดียวพอ เออน่ะแม่งแต่งสีทองขนาดนั้นแต่ล่อตีนชิบหายเลย
攻撃が来るよ。
ระเบิดลงอีก เขาอยู่ไหนกันนะ อักไกเขาอยู่ไหนกันนะ อยู่หลังวะวะ <laughs> ด้วยความมั่นใจหันหลังไปดูกัน ระยะเกิน200เมตรยิงไม่โดนปืนพี่มัน200เมตร ระยะใกล้แบบจูบหน้ายิ่งดี กูอยู่ตรงนี้ก็ได้อโดมาลีนไม่เอา กูสู้มึงไม่ได้กูรู้กูสู้มึงไม่ได้ เฮ้ยแม่งฟาดกันเองว่ะเฮ้ยมันฟาดกันเองเห็นปะมันฟาดกันเอง กูสู้มึงไม่ได้กูไม่สู้มึงหรอกขออยู่แนวหลังนี่แหละ ขอยิงหนึ่งนัดสังหารอย่างเดียวเลย เอาเว้ยแม็กซ์ cancel ปืนเลยก็ได้กูชาร์จใหม่ก็ได้กูไม่รีบ อ๋อนั่นหุ่นแดงไอ้หุ่นเหลืองเพิ่งเห็นหุ่นเหลืองเพิ่งเห็นหน้าหุ่นเหลืองเป็นครั้งแรก
味方が敵のモビルスーツを撃破。
ไม่ยิงไอ้นี่หรอก โป้ง 4,000 เน้นๆไปแล้ว <laughs> ปะโลดไปแล้วบึ้มไม่โดน ปะโลดไปแล้ว บึ้มไม่โดน <laughs> ปะโลดไปแล้ว บึ้มไม่โดนอีกแล้ว <laughs> อะไรวะ ก็ได้กูไม่ปาก็ได้แม่ง ไม่ได้ <laughs> อ๋อกลัวเลยกลัวเลยกลัวอะไรวะกับหุ่นไม่มีปืนเนี่ย กูไม่คิวหรอกกูคิวไปกูไม่แต้มซับดิ มันไม่ได้หลุดมันออก <laughs> มันออก มันสู้ไม่ได้มันออกเว้ย
こっちが優勢だね。
อย่าเรียกว่าหลุดเรียกว่าออก <laughs> ทำใจนะครับผมทีมก็สู้ไม่ได้ไง มันผิดตั้งแต่อักไกไม่ stealth แล้วอักไกมันพุ่งมาตรงๆเลยใช่ป่ะล่ะ
中継地点制圧したよ。
โดน buff damage ขึ้นอีก30อีกเอ้ย
敵拠点に爆弾を設置。
中継地点制圧したよ。
<laughs> เบต้าใหม่หนึ่งนัด หนึ่งนัดสังหาร เดี๋ยวไปกันไปกันไปกัน เราต้องเตรียมเราต้องเล็งดีๆเล็งดีๆอย่าให้คนมาขัดปืนเราได้ยิงเหลืองก็ไม่คุ้มต้องยิงฟ้าเท่านั้น โป้งต้องยิงฟ้าเท่านั้นด่าไปอีกทีด้วย ขามึงแตกยังอ่ะ เอ้ยโทษทีขัดกับเพื่อน กูผิดเองกูผิดเองกูผิดเอง <laughs> กูไม่เห็นมึงเองกูผิดเอง อ่ะยิงไปยิงไปเอาแต้มซับยิงไปยิงไปยิงไป
2分だよ。
ถีบไปแล้ว เอ้ยอ้าวโดนปืนเพื่อนอีกแล้ว <laughs> เออตายจนได้ ศพแรก <laughs> ศพแรกใช่ป่ะเมื่อกี้ เออน่าจะศพแรกโอเคแต้มซ้ำมาแล้ว
攻撃支援が実施されるよ。再出撃の場所と方法を選択してね。
<laughs> เหตุผลที่เขาไม่ให้ชาใช้อีฟิส
支援砲撃が来るよ。
สีทอง <laughs>
いってらっしゃい。
มันเป็นสีทองไม่ใช่สีแดงใช่ป่ะ
あっちゃー、支援砲撃失敗だね。
<laughs> เพื่อนบังให้ขัดหลัง
長距離通信準備完了。座標確定。
อีฟิสอยู่นู่นเราเกิดไม่ได้ด้วยขี่รถเล่นแล้วกันขี่รถเล่นขี่รถเล่น มาเป้าไม่มาเลยว่ะ
後方部隊から支援砲撃が来るよ。
ก็ได้ ถอยก่อนถอยก่อนขอจอดรถก่อนโอเค
砲撃終了だよ。支援砲撃の効果あったみたい。今がって。作戦残り時間1分。油断しないでね。
น้องแว่นเราลงไปบวกไหม บวกดิ <laughs> บวกดิถึงขั้นนี้ละ
味方が敵のモビルスーツを撃破。
โดน โอ้ หนึ่งนัดไม่โดนมาโถยิงไม่โดนจะได้ วืดได้กูบวกให้ก็ได้ นี่วืดกูบวกก็ได้
味方が敵のモビル
<laughs> มันระเบิดไปแล้วบึ้มโอเค มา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 เดี๋ยวเข้าให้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 เอาดิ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 นั่นแหละ เข้าให้ละตบมันตบมันเลยตบมันเลยแหละ <laughs> รับตีนให้เพื่อน ใส่แทงเลยเนี่ยแทงตรงไหนวะ <laughs> มันแทงตรงไหนเนี่ยไอตัวเนี้ย2 เม็ดแล้ว ซีวันโดนยิงโดนซีวันยิงหลังไป2 เม็ดแล้วสินะ เดี๋ยวมันไม่ได้หลุดมันหนีอักไก่มันหนีมึงผิดตั้งแต่มึงไม่ stealth แล้วแม่งเดินเข้ามาทวงให้เห็นหัวเลยอ่ะ ก็บ้าแล้วมันควรบูทออกมาข้างนอกให้ไม่มีคนเห็นก่อนเนี่ยมันเดินทงไม่ให้เขาเห็นขนาดนั้นก็ซวยดิครับปะโถ <laughs> ตาย1คิว1
今回の戦闘報酬だよ。
เออ เมน1นัดสังหารเลยเนี่ย ยิงทีแดงออกจากห้องเลย <laughs> เนี่ยกูโดนแล้วเนี่ยครึ่งหลอด
っても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。